ชุดเตาสวยๆสำหรับใช้ในครัวเรือนครับ ตอนนี้นะครับก็ทำออกมานะครับ มีหลายรุ่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูสามรุ่นที่ลูกค้าสั่งทำกันบ้างนะครับ ว่ามีรุ่นไหนนะครับผม รุ่นแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดหน้าเตาหกนิ้วนะครับผมความยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงตัวเตายี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ กระบอกน้ำมันตัวนี้ จุน้ำมันได้สองลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นตะแกรงวางหม้อแบบตะแกรงเตาแก๊สนะครับ แต่ผมจะเสริมความแข็งแรงให้นะครับ จะครอบกันลมด้านข้างให้แบบนี้นะครับ ก็คือจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม และตัวเตานะครับ นี่นะครับ จะหุ้มฉนวนกันความร้อนด้านข้างอย่างดีนะครับ แล้วก็ดูตัวเหล็กนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับผมใช้เหล็กหนาทำนะครับ นี่ก็คือความหนาของเหล็กนะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวใหม่ รีเซ็ตใหม่นะครับ นี่ก็คือความหนาของเหล็กนะครับ หกจุดเจ็ด นะครับ เกือบเจ็ดมิลนะครับสำหรับผนังเตาตัวนี้นะครับ ก็คือใช้เหล็กหนาทำนะครับผม หนามากนะครับ ตัวนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ได้ครบชุดสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ ก็มีพัดลม แล้วก็อะแดปเตอร์ แล้วก็เกียงทำความสะอาดให้นะครับ ครบชุดเลย ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นขนาดหน้าเตาหกนิ้วเช่นกันนะครับ แต่ ตัวนี้จะสั้นกว่านะครับ แล้วก็กระบอกน้ำมันตัวนี้ใส่ได้หนึ่งลิตรครึ่งนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็สำหรับใช้ในครัวเรือนตั้งโต๊ะแบบพื้นที่แคบๆนะครับผม ตัวนี้ก็ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับว่า เพราะว่าตัวนี้นะครับก็จะทำยากหน่อยมันมีกรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะพาดเหล็กข้ออ้อยไปนะครับ แบบนี้เพิ่มความแข็งแรงให้นะครับผม และสิ่งสำคัญนะครับ ผมจะใส่ที่บังลมให้ตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าพัดลมมันอยู่ ใกล้กับตัวเตามากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่กันลมกันร้อนนะครับ พัดลมมันอยู่ใกล้กับตัวเตา พัดลมมันก็จะพังไวนะครับผม แล้วก็ตัวก๊อกน้ำมันนะครับ ผมก็จะแอบให้อยู่แบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกในการจัดส่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่แอบเนี่ย ยื่นออกมาเนี่ย ขนส่งแม่งชอบรุนแรงนะครับ กระทงกระแทก ของเสียหายนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็สูง สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ได้สวยๆครบชุดพร้อมใช้งานเหมือนกัน ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมานะครับ ลักษณะเหมือนตัวนี้นะครับ แต่จะทำยกสูงขึ้นมานะครับ ตัวนี้สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้ด้านข้างจะไม่ใส่กำบังลมหรือกันร้อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะทำพัดลม ต่ำลงมานะครับ พัดลมต่ำหลบลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็คือจะ ช่วยกันความร้อนของพัดลมได้ จะยืดอายุการใช้งานของพัดลมได้นานนะครับผม นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับ แต่สูงกว่านะครับ แล้วก็ขาเตานะครับ ผมจะทำ เนี่ยครับทำถ่างออกมานะครับ เพื่อรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างทำยากเหมือนกันนะครับ ราคา สามพันสองร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ลูกค้าก็สั่งทำเข้ามาสามเตานะครับ เอาไว้ใช้งานในครัวเรือนนะครับ ก็จะได้สวยๆแบบนี้นะครับ มาตรฐานมากนะครับ ดูความสูงนะครับ ขนาดนะครับ เท่ากันเป๊ะนะครับผม ทำโดยช่างมืออาชีพนะครับ อุปกรณ์ที่ทำก็จะเป็นเหล็กหนาทั้งหมดนะครับ นี่ครับผนังเต้าหนา หก จุดเจ็ด มิลนะครับ ตามที่ผมวัดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ส่วน ฐานตั้งหม้อตัวนี้นะครับ สามสิบคูณสามสิบ นะครับผม อ่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ ทำจากเหล็กฉากมีความหนาอยู่ที่ สาม มิลนะครับ หนามาก มาตัวนี้ราคา สามพันสองร้อย บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจชุดไหนนะครับ ก็สามารถสั่งจองทำมาได้นะครับ ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อย ก็จะมี แบบขายื่นแบบนี้ออกมาก็มีนะครับผม สามารถสั่งทำได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สั่งทำก็จะได้สวยๆแบบนี้เลย